ให้ลองเต็มที่เลยเนาะใกล้เวลาส่งน้ำแล้วขอทางวัดให้เสียงประชาสัมพันธ์หน่อยดีกว่ามั้ง นะ เออ ผมไหวไม่เป็นไรพอส่งน้ำจะเปิดปีพาดผม ตอนนี้ เดี๋ยวอาจารย์เอาไม้ด้วยดีกว่ามั้ง เดี๋ยวผมต้องเข้าแต่ตลาดแล้ว อ้าวลงมาให้ตินนัตลา เมื่อกี้ผมขึ้นปกติ
เป็นคนที่มีราศีเป็นคนที่มีบุญกุศลคอยหนุนนำ
โอ้ ครับ
อ่ามันจะเป็นอย่างนี้
เมื่อวานนี้ตอนสี่โมง
รัฐบาลใช่ไหม
รัฐบาล
อ่ากี่ใบล่ะ
แปดเก้าใบถึงแปดศูนย์ อำพลปั้นโต
อ่าหรือใครนู่นเขาส่งน้ำพระบรมสารีเนี่ยเขามีส่งน้ำแต่เมื่อวานแล้ว อ่าเมื่อวาน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม อิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปู ธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สกาเลนะ นามัสสามิ สุปฏิปันโน ครับวันนี้ก็ขอบคุณเคเบิลเคเบิลทีวี
อ่า
นะที่มาถ่ายทำเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะผมต้องให้สัมภาษณ์นะครับสิบหกแล้วก็สิบเจ็ดในวัดจะมีการก่อให้ดีไซน์
ถ่ายทำให้ เออ แก่เท่าแล้วใช่ไหม
ท่านอารมณ์บุญช่วยวิยาวิทยกร อนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนขอบคุณคณะกรรมการคนขยัน
เอออนุโมทนา
นะทุกท่านนะจากรถน้ำมารอ บริการ พี่น้องญาติโยมทุกท่านนะในโอ่งน้ำสะอาดเอาไว้ส่งน้ำพระ
เออ
นะครับอนุโมทนาโอ้เป็นคนเป็นพันนะเป็นพันเป็นพัน
โอ้ยังยาวเลยเนาะเออเห็นแล้วก็ดีใจโยมอืม
ครับนี่คือวัด
โยมมีความศรัทธาเนาะโยมนะ
ครับผม
ในวัดตำหรุ
นี่แหละญาติโยมเห็นตามเออเอาสาธุ
เออ อ้าว
อนุโมทนาสาธุนะทุกท่านทุกคน
สาธุเออ ทุกคน
สร้างบุญให้เป็นสะพานสร้างทานไว้เป็นสะเบียง
เออ ส่งน้ำพระคุณเจ้าเออรถที่ด้านหลังก็ได้ด้านหน้าก็ได้นะโยมนะค่อยๆรถเออรถด้วยความเคารพเนาะลงน้ำหมดก็ไปเติมมาโยมนะมีอยู่สามจุดด้วยกันในตรงกลางลานนี่ก็มีเนี่ยเออมี มีถังมีมีโอ่งน้ำอยู่แล้วก็นู่นเลย โมทนาจ้ะ ความสุขความเจริญโยมอ้าว
อะไรเชิญทุกท่านทุกคนนะตอนนี้ ทางแถวอยู่ท้ายตลาด
อยู่ศาลาเลย
แล้วก็วนตีโค้งมาด้วย
จะได้เป็นสิริเป็นมงคล
ครับผม
เอานะโยมนะใครที่ยังไม่ส่งน้ำพระสารีริกธาตุก็ส่งน้ำพระสารีริกธาตุของพระพุทธก่อนนะโยมนะ
ครับ ตอนนี้ที่มาก็ต่อกันหน่อยนะ
เออไม่เป็นไรโยมใครยังไม่ได้ก็ไปทำ
อาจารย์
เย็นเย็นเลย
ถ้ามารวมกลางตลาดตรงนี้ไม่มีที่ยืนอ่ะ
โยมค่อยๆเดินนะอ่าค่อยๆเออ
นั่นแหละ
เจริญรุ่งเรืองนะโยมนะ
เออ
เออ
ขอบคุณท่านนรงค์บุญช่วยเออ
ด้านหลังอ่าให้ครบทุกจุดโยมมาเออ
เรามา นะขอดีไซน์กัน
อ่านี่คนใจบุญเนอะเออเจอกันตลอด อ่า
บอกแค่
อ่ะคนกำลังติดลง
ใครอยู่ใกล้
ค่อยๆลงเออ
ระวังด้วยนะกระเป๋าสตางค์สายสร้อย นักเรียน
เปียกน้ำ
โทรศัพท์กระเป๋าสตางค์
ตำหรุเรานะครับทำบุญนะฮะห้าวันสิบสามถึงสิบเจ็ด นะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้ามีการทำบุญก่อพิธีทรายโดยเฉพาะวันนี้วันที่สิบเจ็ดสงกรานต์วัดตำหรุเราทุกปีสี่โมงเย็นจะทำการนะฮะส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุส่งน้ำหลวงพ่อประกายส่งน้ำพระคุณเจ้านารามวัดตำหรุทุกรูปนะประชาชนทุกท่านก็มากันไปเรือนพันนะครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนขอกราบพระคุณนะเคเบิลทีวีด้วยที่มาถ่ายทำตลอดทุกงานนะครับกราบขอบคุณไปอย่างสูงนะครับไปณที่นี้
แหมวันนี้อากาศดีจริงๆลูกออกเลยนะโยมนะ
ตอนนี้เหลืออีก